วันนี้เรามารู้จักกับ Windows 7 กันนะคะ เมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งด้วย Windows 7 เข้ามานะคะ จะพบกับพื้นที่การทำงานของ Windows ที่เรียกว่า Desktop นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้นะคะ เพื่อเริ่มต้นการทำงานกับระบบโดยปกติแล้วจะมีไอคอนคำสั่งไอคอนโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่จำเป็นในการทำงาน เรามารู้จักกับส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่มีชื่อเรียกดังต่อไปนี้นะคะ ไอคอนโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่เรานำมาวางบนเดสก์ท็อปเราจะเรียกว่าไอคอนนะคะไอคอนเฉยๆเลยถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ว่าง นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเดสก์ท็อปนะคะ ส่วน ที่มุมขวานี้นะคะ ที่มุมขวาบนเขาจะเรียกว่า Gadget เราจะเอาออกมาหรือไม่เอาออกมาก็ได้นะคะ ส่วนพื้นที่สีน้ำเงินที่เป็นรูป Windows เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า Wallpaper นะคะ เราสามารถเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการได้นะคะ ส่วนมุมล่างซ้ายนะคะ มุมล่างซ้ายของเราจะเป็นปุ่ม Start Menu นะคะ เมื่อคลิกขึ้นมาก็จะได้ดังภาพดังหน้าจอที่ปรากฏอยู่นะคะ ส่วนไอคอนโปรแกรมที่เปิดอยู่นะคะ ก็จะ ขึ้นแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นตามโปรแกรมที่เปิดอยู่นะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็น Taskbar นะคะ Taskbar พื้นที่มุมล่างขวานะคะ จะเป็นการทำงานของ Notification ซึ่ง Notification ก็คือการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ที่ทำงานอยู่ อย่างเช่นตอนนี้นะคะการทำงานของลำโพงนะคะลำโพงหรือ speaker นั่นเองนะคะ เราสามารถ คลิกที่รูปลำโพงแล้วปรับเพิ่มลดเสียงได้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง ต่อไปนะคะ เรามาดู การทำงานของปุ่ม Start นะคะ และการใช้งาน Start Menu นะคะ ปุ่ม Start ใน Windows 7 ก็คือจุดเริ่มต้นในการทำงานของผู้ใช้นะคะ หากต้องการทำงานกับ Windows เช่น เปิดโปรแกรม เปิดไฟล์ต่างๆนะคะ ก็จะคลิกเลือกจากปุ่ม Start นี่เองนะคะ ปุ่ม Start อยู่ด้านมุมล่างซ้ายสุดของ Desktop นะคะ ของ Desktop ทั้งหมด อันนี้ก็คือปุ่ม Start นะคะ เมื่อเราคลิกปุ่มนี้เราก็จะได้หน้าจอสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเรียกว่า Start Menu นะคะ Start Menu มาดูที่ Start Menu นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง Start Menu นะคะ ด้านบนจะเป็น แสดงโปรแกรมที่กำหนดไว้สำหรับใช้งานประจำนะคะ ก็คือเราตั้งค่าให้มันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าการพินหรือการปักหมุดไว้นั่นเองนะคะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นโปรแกรมที่เราเรียกใช้งานบ่อยๆนะคะก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแท็บ Allprogram หรือการเปิดเมนูทั้งหมดในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็น Allprogram นะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็น ด้านบนสุดก็จะเป็นรูปไอคอนนะคะ ที่เราตั้งค่าไว้ใน User Account ใน Control Panel นะคะ ซึ่งจะสอนในบทต่อไปนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น โฟลเดอร์หลักๆของคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์ Control Panel นะคะ พวกนี้ที่เราเรียกใช้กันบ่อยๆ ด้านขวามือนะคะ ถัดลงมาด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Shutdown นะคะ ปุ่ม Shutdown หรือปุ่มปิด Windows 7 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเมนู Allprogram กันนะคะ นอกจากรายการไอคอนหลักๆนะคะ และไอคอนที่ใช้งานบ่อยๆ ดังที่บอกไปแล้วข้างต้นนะคะ เรายังมีโปรแกรมอื่นๆ ที่ติดตั้งมากับ Windows 7 นะคะ และโปรแกรมที่ใช้งานเฉพาะด้านที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ เช่น โปรแกรมชุด Microsoft Office นะคะ หรือโปรแกรมสร้างงานอื่นๆ เช่น Adobe พวกนี้นะคะ เมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม Start แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ Allprogram นะคะ ก็จะแสดงรายการโปรแกรมออกมาให้เรียกเปิดใช้งานดังหน้าจอนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็น กลุ่มแอปพลิเคชันที่มากับ Windows 7 นะคะ กลุ่มนี้ ส่วนนะคะด้านล่างก็จะเป็นกลุ่มโฟลเดอร์โปรแกรมต่างๆนะคะ ที่เรา ติดตั้งลงไปนะคะ ก็จะเป็นโฟลเดอร์หลักนะคะที่เห็นอยู่นะคะ เมื่อเราต้องการเรียกโปรแกรมย่อยจากโฟลเดอร์หลักนะคะ ง่ายๆเช่น ต้องการจะคลิก Microsoft Office นะคะ ต้องการจะเปิด Microsoft Office Word 2010 นะคะ เราก็คลิกไปที่ Microsoft Office นะคะ แล้วก็เลือก Microsoft Word 2010 ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นการแสดงโปรแกรมย่อยนะคะ โดยการคลิกโฟลเดอร์หลักนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแล้วนะคะ เราสามารถ back กลับได้นะคะ back กลับได้ และไปที่ All Program ใหม่ได้นะคะ